มาเปิดผลงานละครเรื่องใหม่ของพวกเขาเหล่านี้กัน สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราก็จะพามาเปิดผลงานละครเรื่องใหม่ของนักแสดงอิสระที่ยังรับบทเป็นพระเอก นางเอก ถึงแม้ว่าจะไม่มีสังกัดก็ตาม ก็ไปเริ่มกันเลย ก็มาเริ่มกันที่คนแรก พิมพ์ พิมประภา มีผลงานถึงสี่เรื่อง เรื่องแรก เมียหลวง จะออนแอร์ทางแอปพลิเคชัน วี ที วี เรื่องต่อมา ดงดอกไม้ จะออนแอร์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เรื่องต่อมา โฉมโฉด จะออนแอร์ทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play และมาปิดท้ายกันที่เรื่องนี้ ไฟลวง จะออนแอร์ทางช่องอมรินทร์ทีวี ใหม่ดาวิกา จังหวะหัวใจนายสะอาด ออนแอร์อยู่ตอนนี้ทางช่อง พี พี ที วี ผลงานเรื่องใหม่ คืนนับดาว จะออนแอร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า มินพีชยา ผลงาน ชื่อเรื่องว่า แอปร้ายให้นายไม่รัก ออนแอร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ชิปปี้ซิลิน ผลงานเรื่องใหม่ บุหรันมันตา ออนแอร์ทางช่องแปด และเรื่องละตีลวง ทางช่องสาม ยุ้ยจีรนันท์ ผลงานเรื่องใหม่ เล่ลุนตยา ทางช่องแปด นิววงศกร เมียหลวง ทาง วี ที วี เลือนชฎานาง ทางช่องแปด และบุหรันมันตา ทางช่องแปด ปุ๊กลุกฝนทิพย์ วิวาฟ้าแลบ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ปาฏิหาริย์รัก ทาง พี พี ที วี แซมมี่คาเวล เรื่องสายลุง ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด พิงกี้สาวิกา ดงดอกไม้ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เรือนชฎานาง ทางช่องแปด และลายกินรี ทางช่องสาม เห็นว่าเรื่องนี้น่าจะไปรับเชิญ ขวัญอุสามณี สามีเงินผ่อน ทางช่องอมรินทร์ทีวี นุ่นวรนุช เข็มซ่อนปลาย ทางช่องเจ็ด ก๊อฟอนุวัฒน์ ปาฏิหาริย์กาลเวลา ทาง พี พี ที วี ศึกเสน่หา ทางช่องแปด และตะนาวศรี ทางช่องแปด พอสลัน ฟ้า ทานตะวัน ทางช่องอมรินทร์ทีวี ไม้วริศ พูดแม่น้ำโขง ทางช่องสาม สามีเงินผ่อน ทางช่องอมรินทร์ทีวี มาปิดท้ายกันที่เคนภูภูมิ หัวใจรัก พิทักษ์เธอ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ สำหรับการอัปเดตผลงานละครเรื่องใหม่ของพระนางอิสระ ถ้าคลิปนี้ไม่มีใครก็อย่าเพิ่งเสียใจไป เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อๆไปนะคะ เพราะว่าเราก็เลือกมาแค่บางส่วนเนาะ เพราะว่านักแสดงอิสระเนี่ยมีเยอะมากๆ จะให้รวมกันอยู่ในคลิปเดียวก็กระไรอยู่ เดี๋ยวมาทำให้นะคะ ในคลิปต่อๆไป ขอรวบรวมข้อมูลก่อน ถ้าคลิปนี้ขาดผลงานของใครไป รวมถึงข้อมูลตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องนะคะ ต้องขออภัยด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย